สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube แล้วก็กดติดตามใน TikTok อย่าลืมกดไลค์กด love เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้มาในหัวข้อว่าทำอย่างไรถึงจะได้แฟนเลือกพี่หินทั้งหมด 1 กองจาก 2 กอง กองที่ 1 Amethyst กองที่ 2 แร่ Pyrite ค่ะ กด pause ไว้ก่อนและไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ ท่านที่เลือกกองที่ 1 นะคะไพ่พระพิฆเนศบอกว่าเราต้องพัฒนาตนค่ะ ตัวตนของเราคงไม่ต้องเปลี่ยนแต่เปลี่ยนที่ความสามารถแปลว่าขยันอดทน ขยันหมั่นเพียรมากขึ้นแสดงศักยภาพของเรามากขึ้น สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองจากความสามารถของคุณค่ะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาอาจจะแปลว่าคุณโดดเด่นจนกระทั่งสะดุดตาเขา ความสามารถคุณเก่งมาก คุณมีทักษะในการทำงานหรือว่าเรียนดีก็เป็นได้ มันแปลว่าพัฒนาในความสามารถขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งและรักและเคารพตัวเองจะมีเสน่ห์ที่มันดึงดูดเข้ามาโดยธรรมชาติขอให้คุณโชคดีนะคะกองที่2ไพ่พระพิฆเนศบอกว่าเข้าสังคมค่ะ บางท่านอาจจะปิดกั้นตัวเองหรือกลัวความรักอยู่ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามา หรือว่ามีกำแพงกั้นก็เป็นได้ ให้สลัดตรงนั้นออกนะคะ เปิดกำแพงของคุณขึ้นนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาจากการที่คุณเอง เปิดเผยตัวตนมากขึ้น เข้าสังคมมากขึ้น มันดึงดูดเสน่ห์ของคุณมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ และอาจจะเจอจากการเดินทาง หรือเจอจากการที่เพื่อนแนะนำให้รู้จัก หรือเจอในสังคมวงงาน หรือเจอในมหาลัยก็เป็นได้นะคะ หรือเจอในสื่อออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราเปิดเผยตัวเองมากขึ้นนั่นเอง ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะจ๊ะ